แปลกใจจังเลยอ่ะ ไอ้ดำกับไอ้ไว้อ่ะ ไอ้ดำมืดกับไอ้ไว้หายไปพร้อมกันเลยนะ อืม เป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ดำมืดก็ไม่มา ไม่ใช่หายแต่ไอ้ไว้ตัวเดียวนะ หายไปทั้งคู่เลยอ่ะ ว้าไม่มีมาเลย เป็นไรกันก็ไม่รู้ มานอนคอยเลยเหรอ แม่ยังไม่ได้ไปเอาข้าวให้ ร้านนู้นเลยลูกตายฮะอะไรเนี่ยแม่เนี่ยสายขึ้นทุกวี่ทุกวัน งานเยอะมาลงมา กวาดให้มือกวาดกวาดกัน มือกวาดกวาดแล้วก็เอามือมาฉีกไก่ให้ ขาวดำแล้วมันก็กินขี้ดินไปด้วย กินขี้ดินไปด้วยนะครับ นี่แม่ก็ทำตั้งงานลูกเอ้ยเขายุดกันนี่แม่ไม่ต้องยุดกันละ ท้อได้ให้เกาแล้วนะเดี๋ยวนี้ให้เกาเกาเกากลัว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 เกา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 นี่ให้จับแล้วนะเดี๋ยวนี้ จับได้ก็เท่านั้นเลยลูกเอ้ยแม่ไม่รู้จะเอาไปทำไม บ้านนี่แม่มันเต็มแล้ว บ้านนี่แม่มันเต็มแล้วไม่ไหวแล้วนะ ตัวผู้เนี่ย เอาไปก็บ้านแตกตีกันตายลูกเอ้ยอดทนอยู่ข้างนอกนี่แหละเนาะใช้ชีวิตแบบนี้แหละเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้กินเนาะ ให้กินวิสกัตแล้วกัน กินวิสกัตแล้วกันนะครับ กินวิสกัตไปก่อนนะลูกนะ อาหารแม่หมด วิสกัตหาซื้อได้เลย ห้างเลย บ๊ายบายจุ๊บแม่ไปแล้วนะแม่รีบไป แมว แมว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  เข้ามาลูกมาแมวแมวแมวยังอยู่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่หมามากัดหมดแล้วนะ แมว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 ตัวเล็กไปไหนแล้วลูก เอ้าตายละ ลอยเข้ามาลื้อหาเหรอ เอาลูกหายไปแล้วอ่ะแมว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 ออกมาแล้ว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  ลอยเขามาลื้อของอ่ะ มาลูกมาเหมียวเหมียว แมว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  อีกตัวหนึ่งอะลูก แมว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 จะเท้าอะลูก ดำ โอ้ยนี่ลอยเขามาลื้อเอาของ อ่ะถ้วยอาหารก็กระจุดกระจายหรือว่าหมาเข้ามากินก็ไม่รู้ หรือหมามันเข้ามา เออ ไอ้เทาไปไหนอะอีกตัวนึงอะ แมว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  แมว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 เอ้าเขาหาย อีกตัวไปไหนลูก คำ หือ เอาอีกตัวไม่เห็นน่ะ เมียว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  ลูกเองอีกตัวไปไหนโอ้ยแม่ก็มาเสมอสักคำแล้วเนี่ยไอ้กล่องข้าวกล่องอะไรกระจัดกระจายหมดเนี่ย โดนอะไรเข้าไปอีกหรือเปล่าหมามากัดหรือเปล่า แม่เอาอาหารเม็ดไว้หมาไม่ได้กินอาหารเม็ดมันมากินหรือเปล่าเนี่ย เมียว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  เมียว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  หายไปตัวหนึ่ง ไม่จริง ลูกหายไปไหนดำ เมียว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  เอามาแล้วโอ้ยดีใจ โอ้ยทำแม่ห่วงมากเลยลูกแม่คุณ โอ้ นึกว่าหายไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดให้เขาก่อน ต้องยกกล้อง ห่วงเขา แป๊บนึงแป๊บนึง ส้ม กำลังหากินกินอะไรอยู่ในขยะก็ไม่รู้ลูกเอ้ยแม่ไม่ได้มาให้ ไม่ได้มาให้ข้าวจงวันนะหนูหาอะไรกินหาคุยขยะโอ้โหดูซอยบ้านเข้าบ้านเขาดิ สงสัยเจ้าของไม่อยู่แน่เลยกลับต่างจังหวัดกันแน่เลยเนี่ย แล้วอีแม่ก็ไม่ได้เอาข้าวมาให้กินด้วยนะหนูหิวตายแล้วโอ้พระคุณ มา หิวแย่แล้วเหรอลูก ทำไมเขาไปต่างจังหวัดกันหมดเนาะ มืดตื้อเลยฮะ ซอยเข้าบ้านหนูอ่ะทำไมมันมืดอย่างนั้นแม่ไม่เคยมากลางคืนเลยเนี่ย เนี่ย ห่วงคิดถึงเลยลองขี่มาดูสิ ว่าอยู่กันยังไงโอ้โห เจ้าของกลับบ้านเหรอ เขากลับบ้านกันหมดหนูก็พากันอดข้าวอะสิลูก ตายห่าแล้วแม่ไป ดูหิวไอ้ส้มตัวนู้นก็ออกไปหากินไกลเลยนู่นนะไปเจออยู่ไกลมาก เดินไปหากินน่ะ ถ้าทางจะหิวมันใหญ่ไปหรือเปล่าลูก โอ้ย ไอ้บอส ไม่มีน้ำมีอะไรกินกันไหมเนี่ย ที่แม่ก็จะแบกน้ำมาก็ไม่ไหวอะลูก กินระวังระวัง กลัวกลัวกลัวมืดมากเลยแล้วอยู่กันยังไงเนี่ย ตายแล้วขอบคุณแม่คุณนะ ระวังทั้งหมาทั้งงูเลยตอนเนี้ยข้ามลง ใช่ไหมมีแต่ป่า มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยบ้านส้มๆอ่ะ ดูดิมืดมากน่ากลัวมากดูสิครับ ดูสิ พ่อพ่อแม่แม่ดู เนี่ยไม่มีฟืนมีไฟเลยเนี่ยแล้วข้างนี้นะเขาจะเป็นป่านะเป็นป่าปือ เป็นหนองจะมีงูเขาบอกจะมีงูอยู่ในป่านี้ แม่เขาว่าโดนงูลากลงไปกิน ตรงนี้เลยเนี่ย เวลาเขาเดินเข้าไปเดินเข้าเดินออกเขาจะระวังด้านข้างมากแปลว่างูนี่แอบมาคอยคอยอยู่ข้างๆทางนี่แหละ ก็น่าจะมาคาบ ฉกเอาแล้วก็ลากลงไปกินเนี่ย เวลาเขาเดินนี่ดูเขาแบบระวังผิดปกติแบบดูแบบดูระแวงอ่ะเดินไปก็ตกใจไปอ่ะเนี่ยมืดมาก โอ้ยน่ากลัว แล้วอยู่กันยังไงอะลูกหึ โอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้ หนู แม่ไปแล้วนะ คนอื่นเขาก็รอกินข้าวอยู่นะส้มนะ ไอ้ชมนั่นน่ะไปไกลเลยไปอยู่นู้นใส่หิวข้าวเดินไปหาอะไรกินแน่เลยเนอะ ไอ้นี่ก็กำลังคุ้ยขยะ หนูเอ้ยหนูไม่ได้กินอะไรเลยเหรอลูกดูเอามาให้หิวแบบ กินแบบหิวเลยน่ะ บางทีเขาก็จะกินธรรมดาแปลว่าเจ้าของไม่อยู่ไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ย มาตับตับตักจังหวัดกันเหรอลูกเหรอ เนี่ยมืดตื้อๆไม่ไม่ได้เปิดไฟเลยบ้านเขาดูข้างในอ่ะมืดตื้อๆเลยอ่ะไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ทิ้งไปว่าทิ้งแมวให้อยู่กันเองนี่แหละ หากินเอาเองใช่ไหมลูกหาอะไรกินก็กินไปใช่ไหม น่าสงสาร แม่ไปแล้วนะลูกนะระวังตัวให้ดีนะลูกนะรักษาตัวนะลูก ไปละน่ากลัวน่ากลัว เสียงอะไร เฮ้ย แม่ไม่กล้าอยู่กับเรื่องแบบเนี้ยกลัว เดี๋ยวค่อยกลับมาให้แล้วกันเจ้าของเขามองแล้ว เจ้าของบ้านเขาออกมามองแล้ว เขาเขาจะเขาจะด่าเอา ไปยืนเรียกแมวอยู่หน้าบ้านเขา ไปให้ที่อื่นกันเนาะ <laughs> ไอ้สามสีมันจะมาแล้ว เดี๋ยวมาลูก เดี๋ยวมันร้องกันแถวนี้เอ็งวิ่งตามมาแล้วนู่นนะ ลำบากนะให้ข้าวแมวจรไม่ใช่ง่าย วิ่งมาเป็นแถวไปไปกลับไปลูก กลับไปกลับไปเร็วๆมาตีกันอีก ไปมา มาเร็วไอ้ส้มกับไอ้สามสี มาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มาลูกมามาลูกมาวิ่งมา ครับครับครับป่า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 ไปกลับไปกลับ ป่าป่าป่าเอาวิ่งตามมา เอาวิ่งมาแม่ขับรถมาเร็ว มาครับมาครับ ห้ามวิ่งตัดหน้า รถแม่นะ แม่ล้มตายเลย มันเป็นสภา แม่บอกจะตัดหน้ารถแม่ห้วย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  มันจะพากัน แค่วคาบดินกันทั้งคู่ อืมครับมาแล้วมาแล้ว บอกมัวแต่ไปห่วงไอ้เหี่ยวอยู่นั่นแหละคนเขาคอยตั้งนานแล้วไม่ได้กินเนี่ย เอาขู่แม่ไหมครับ ขู่แม่ทำไม เอาข้าวมาให้กินแล้วมาขู่แม่จ้า มาลูกมา เอาอันนี้วางไว้ให้ดีจัง <laughs> อุ้ย ขู่แฟ่แฟ่ มากินเร็วๆมากินเร็วๆไม่ต้องมาห่วงขู่ มา มากินก่อนเถอะนะ ขู่ทำไมเนาะ อ่ะมา ข้าวกันลงมา อ่ะนี่ไอ้ดำมาทางนี้อีก เมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้ดำหัวโตหรือเปล่า น่าจะเป็นไอ้ดำหัวโต เดินขากระเพกกระเพก ขาเขาก็กระเพกมาตั้งนานแล้วนะไอ้ดำหัวโต วันนั้นแผลที่รักษาให้ก็หายไปละ แต่เขาคงจะเจ็บมานานแล้วล่ะเป็น แผลเก่าเขาอะเดินไม่คล่อง เพราะว่าเขาหายไปพักอุ้ยมีมดแดงอะลูก แม่ต้องขยับไปไว้ที่อื่นละมดมดมด มดแดงกัดแม่ มากินตรงนี้มากินตรงนี้มดอยู่ในอาหารเม็ดแน่เลย มาตรงนี้ลูกมาถอยลงมาหน่อย ถอยลงมาข้างล่างอ่ะกินข้างล่างนะมดแดง ต้องอยู่ในนี้แน่เลยอยู่ในนี้เลย โอ้ยไม่กินอาหารเม็ด ปล่อยให้มดขึ้นอาหาร โอ๊ย มดกัด มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉงอะตุ้งแฉง อันนี้กินสองตัว เจ้าส้มกับเจ้าสามสี กินกินให้หมดนะลูกมา อันนี้แบ่งมาให้ดำๆมันแล้ว จ้าแม่ไม่ทำอะไรหรอกลูก โอ้ยขู่แม่หลายแม่จะตายไหมเนี่ย กลัว กลัวแล้วครับ โอ้ยจะแย่อยู่แล้วปะ ไอ้ส้ม ไอ้ส้มมาขู่ฟ้าฟ้า อะกินเลยจ้าขอถ่ายนิดนึง ถ่ายรูปหล่อนิดนึงค่ะ สามสีเดี๋ยวจะจมจม เออกินให้กินตั้งหลายตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่คุ้นกันเลยไปหาไอ้ดำๆกันดีกว่า นี่ไอ้หัวโต หัวโตเธอมานั่งทำอะไรอยู่นี่ นะน้ำดำ มันนี่เรามากลัวเลยนะ ตั้งแต่ทำแผลให้เขาอะ เขาไม่ใกล้เลยเขาไม่ไปตรงที่เดิมที่กิน เขาไม่ไปตรงที่ที่เขาเคยกินข้าวเลยนะ แอบให้เขาตรงนี้ บ้านนี้ใจดีเขาเลี้ยง แมวเสียง แต่ก็ เกรงใจเขา มากินนี่มา นำมากินนี่นะ กินไหมนะ นำกินนี่ลูก ไอ้ดำกินนี่นะครับ เขาไปนอนในโรงรถเขาไหมอ่ะ นี่หัวโต หัวโตของเราครับ ขาหายแล้วใช่ไหม ขาหายแล้วใช่ไหมครับ ขาหายแล้วใช่ไหมมากินข้าวเร็วๆไม่มีแผลตรงอื่นแล้วนะ ไปแล้วนะลูก หน้าผี ทำไมเองดูตัวเล็กจังแม่จำเองไม่เคยได้เลยมานั่งคอยเนี่ย ฮะคลอดลูกเสร็จนี่ตัวเล็กมาก เอ้ยแบบแม่ก็จะหมดไม่รู้จะพอไปถ่ายลูกไอ้หน้าผีกันเนี่ย ทีนี้แม่จะแอบไปหาลูกเองอีกไอ้หน้าผี ลูกเองมานั่งคอยยัง บอกลูกมานั่งคอยกินข้าวยัง หืม ดูเจ้าของบ้านเขาด่าไอ้แม่มัน อ่ะ จีเด้ แม่จะแอบไปหาลูกแก มาแล้วจะพอไปให้ไอ้เหี่ยวไหมเนี่ย เอามาเยอะอยู่นะวันนี้แต่เลยไปให้พวกไอ้ส้มเลยแทบ เกือบไม่พอไก่ แบ่งๆกันไปนะลูกนะอ่ะ ไอ้พี่อย่ากินเยอะหน่อยนะแบ่งให้ไอ้ดำด้วยนะดำมันท้อง แบ่งให้ลูกกินด้วยนะแม่จะไปหาลูกมันแล้ว แบ่งกันกินนะลูกคนละนิดละหน่อยอ่ะ ไปกินอาหารเม็ดไปดำเข้าไปกินกับแม่ดูดิดูท้องท้องใหญ่อุ้ยวิ่งหนี วิ่งหนีแล้วจ้า มากินวิสก้าก่อนนะ อย่างอื่นไม่มีกิน ให้เยอะหน่อยแล้วกัน หน้าผี ไอเหลือให้ไอเหี่ยว แอบไปดูไอ้หน้าผีกัน คอยอยู่ข้างบนนะจ้ากินข้าวไหมครับ อาชมนู่นน่ะอยู่บนนู่นหลังคา มองเห็นไหม มองเห็นไหมอยู่หลังคาชั้นบนเลย ส้ม เดี๋ยวข้าวให้เขาก่อน เดี๋ยวแม่ขอตั้งกล้องแป๊บนึง ตั้งกล้องไว้คอย อย่าทำกล้องแม่หล่นนะนะผี ไอ้นะผี อย่าทำกล้องแม่หล่นนะ กล้องแม่จะแตก แม่ไม่มีกล้องถ่ายงานนะถ่าย พ่อแม่ก็ เอ๊ะเมื่อวานเนี่ยเห็นเป็นไอ้สีน้ำตาลแล้วทำไมวันนี้ไม่มา หรือว่าแม่มองไปมันเหลือแค่สอง ตัว ไอ้น้ำตาลไปไหนวะ นี่มาเจอรูปหล่อ แอบทำไม รูปหล่อแอบทำไมครับ กินข้าวยัง กินข้าวยังนี่ โอ้ยรถนะลูกรถนะไปละ มาน้ำตาล แบตเตอรี่ก็อ่อนละ ไม่มากันเลยอีเหี่ยว เอามา ตายละตายยากจริงๆแม่คุณเอ้ยแม่คุณเอ้ยแม่ว่าไม่มามันก็โผล่มาทันที แม่นึกว่าไม่มากินแล้วแม่มาเรียกรอบนึงแล้วนะคุณหญิง คุณหญิงไปไหนมาคะคุณหญิง ไอเหี่ยวทำฉับล้ม เกือบแตก ไอเหี่ยวมันต้องมาอ้อนแม่มากฉับแม่เกือบแตกไปตะกี้เนี่ยเว้ยฉับแม่แตกมาทำไงเนี่ยลูก มาอ้อนทางนี้ อันนี้รถจักรอะ ไอ้ดำไปไหนวะไอ้ดำมันจะมาตีไอ้เหี่ยวไหมโอ้ยกินเองเลยหิวมากหิวมาก หิวมากทุกคน แฮะกินเองอยากกินด้วยอยากกินเป็นก้อนๆอ่ะตรงนี้ ก้อนๆอ่ะกินก้อนๆไหม อยากกัดแท้ๆเองหรือเปล่า ไม่อยากกินแม่ฉีกให้เหรอ มาแทะในก้อนเองอ่ะ ไอ้ดำออกมาไม่ได้ ไอ้ดำร้องอยู่ข้างในบ้านอ่ะ เทอาหารเม็ดแล้วก็เดี๋ยวก็ออกมากิน พอแล้วนะไว้ให้คนอื่นเขากินด้วย นี่ก็เหลือไอ้เหี่ยวกินไม่หมดหรอกกินนิดเดียว กินสมกับตัวเขาอะ ตัวผอมๆกินนิดเดียว เหี่ยวกินนิดเดียวเหี่ยวกินไม่เยอะ กินไปลูก อร่อยไหม อร่อยไหมลูก โอ้ยท้องใหญ่แล้วนะ ไปกินข้อแตกเลยลูกเอ้ยอะไรจะหนา คลอดก็เลือกบ้านดีๆหน่อยนะบ้านไหนเขาไล่ตีก็อย่าไปคลอดบ้านเขารู้เปล่า บ้านไหนเขาให้ข้าวกินก็ไปคลอด รู้ไหมลูก แต่บ้านแม่ไม่ไหวนะลูกนะ <laughs> บ้านแม่ล้นนะลูก บ้านไหนเขาไล่ตีก็อย่าไปคลอดบ้านเขา ต้องดูดีๆ ดูคนดีๆนะ คลอดบ้านเขาเขาจับใส่กระสอบไปโยนทิ้งทั้งแม่ทั้งลูก แม่ไม่เห็นแม่ช่วยไม่ได้เลย มาหาแไม่เจอแม่ก็มีแต่เศร้าแค่นั้นแหละไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็เสียใจก็ห่วงพวกเองอะ ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็ได้แต่ภาวนาให้พระคุ้มครอง รู้ไหมขอให้พระคุ้มครองพวกเองนะ เกิดมาเป็นแมวแล้วก็ยัง ลำบากลำบน ขอให้ดูแลพวกเองดีๆนะพระคุณเจ้าเทวดารัก ปกปักรักษารู้เปล่า แม่ไปแล้วนะลูก ไป แม่ไปละ เดี๋ยว ท้องใหญ่มากนะเนี่ย ตอนนั้นมายังไม่นั่นเลยนี่พุงติดดินติดพื้นแล้วว่ากินนั่งกินน่ะ พุงถูกับพื้นละ พุงใหญ่ไปเรื่องเทิง กลางวันหิวก็มากินเม็ดแต่เขากินเม็ดนะเดี๋ยวนี้เม็ดเหลือน้อย บางทีเหลือเยอะแยะเขาไม่ค่อยกินแต่สงสัยเขาจะหิวเขาเริ่มท้องไง พอท้องก็แก่ก็จะหิวบ่อย เหมือนคนนั่นแหละ ท้องใหญ่ก็จะกินนู่นกินนี่จุกจิกหิวทั้งวันน่ะเนาะ เขาก็ต้องเป็นเหมือนกันแหละเขาเป็นสัตว์แต่เขาก็ต้องหิวเหมือนคนนั่นแหละเพราะมีใครช่วยเขากินอยู่ในท้องมีแมวอีกหลายตัวเลย แบ่งเขากินอยู่ในท้องนั่นก็ก็หิวบ่อย ใช่ไหมเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวไปกินอาหารเม็ดหมดเลยแม่เทอาหารเม็ดไว้ให้แล้วนะ กลางวันมากินเม็ดนะลูกนะแม่ไปแล้วนะแบตแม่ก็จะหมดแล้วด้วย
ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตน์ด้วยนะคะ